คำถามข้อที่หนึ่ง ประจำ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ กราบนมัสการพระอาจารย์โยมอยากจะทราบว่าการข้ามเวทนาขณะนั่งสมาธิ และเป็นแบบไหนหรือคะขอขอรบกวนที่ผ่านมาแล้วเนี่ย โยมนั่งสมาธิไม่เคยข้ามเวทนาได้เลยขอให้ท่านพระอาจารย์ช่วยอธิบายด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ การข้ามเวทนา <coughs> มีสองประการซึ่งอาตมาก็เคยอธิบายแล้วเคยอธิบายอีกว่า เราสามารถข้ามเวทนา โดยใช้ปัญญา ใช้ปัญญาดับเวทนาเช่นมีสติตื่นดูรู้ ว่าเรานั้นจะทำสมาธิหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็ตามมีเวทนาเกิดขึ้นทางร่างกายของเราปวดหัวเข่ามาก ปวดขามากนะแต่ว่า เรานั้น มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาว่ามันปวดมากเราไม่ได้สงบหรอกแต่ว่าเราสามารถพัฒนาใจของเราอยู่เหนืออารมณ์นั้นได้ว่า มันปวดมาถึงจุดสูงสุดแล้วภายในสามชั่วโมงปวดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแต่เราก็ไม่ตาย เราสามารถทนได้ เราก็สามารถภาวนาอยู่อย่างนั้นได้เรียกว่าใช้ปัญญาดับเวทนาอันนี้เรามีความทุกข์อยู่แต่ว่าเราไม่สนใจกับมันไม่ได้เบี่ยงเบนคือเบี่ยงเบนความนึกคิดปรุงแต่งไปดูอย่างอื่น เช่นดูรู้ว่านั่งนานๆมันต้องเป็นทุกข์อยู่แล้วจะรู้ว่ามันจะทุกข์สักขนาดไหน ถ้าเราไปเพ่งดูกับความทุกข์มากเกินไปมันก็จะทุกข์ทรมานมากลองเราคิดว่าเออเรานั่งมันสามชั่วโมงก็ต้องปวดอยู่แล้วเรื่องปกติธรรมดาความปวดนั้นจะทุเลาเบาบางลงนะถึงแม้ว่าเราเอาจิตใจไปจดจ่อดูอย่างอื่นไม่ได้จดจ่อดูกับเวทนาที่เกิดขึ้น เรียกว่าใช้ปัญญาดับเวทนา สามารถข้ามด้วยปัญญา ทางที่สองก็คือว่าเราภาวนาพุทโธสัมมาอรหังหรือว่ายุบหนอพองหนออะไรก็ตาม ก็เจริญอานาปานสติระลึกรู้พอกายของเรานั้น เริ่ม ปล่อยวาง จิตใจของเราก็เริ่มนิ่งลงสงบลง มีแต่ธาตุรู้ที่ใสสะอาดผุดเกิดขึ้นในใจของเราเข้าสมาธิมีความสงบสว่าง ร่างกายของเราก็เบาจิตเบาอันนี้เราไม่มีเวทนาเลย เรียกว่าใช้สมาธิดับเวทนา สองประการนะโยมเนาะให้เราเข้าใจ คำถามข้อที่สอง เวลาที่เรานั้นเห็นตัวเราเหลือแค่เพียงกระดูกจิตอาการมีอาการเศร้า ทันทีเลยนะเจ้าคะ ควรดูกายหรือดูกระดูกต่อไป อันนี้คือโยมเหมือนเคยถามมาแล้วครั้งหนึ่งคล้ายๆกันเหมือนคำถามคล้ายๆกันเลยว่าจริงๆความเศร้าเนี่ยโยมมันเกิดจากความปรุงแต่ง จากจิตของเรา ให้เรารู้ว่าจิตของเราเศร้าเพราะอะไร เศร้าเพราะเห็นกระดูกหรือว่าเศร้าเพราะกลัวความตาย ความเศร้านะเป็นเพียงอารมณ์ที่เข้ามากระทบจิตของเราถ้าเราน้อมรับเห็นความเกิดดับของจิตของเราน้อมรับเป็นของตัวเองเราจึงมีความซึมมีความเศร้านะมีความทุกข์ถ้าเรานั้น ควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้หรือว่าการควบคุมอารมณ์ที่ไม่ให้มันมันมันเศร้ามันทุกข์เนี่ย เรียกว่าเป็นการสมมุติควบคุมรู้แล้วก็บังคับนิดหนึ่ง ไม่ให้มันคิดออกไปข้างนอกให้มันอยู่กับกายถ้าเราควบคุมไม่ได้ เราก็ใช้อารมณ์เป็นสื่อนะ ก็ดูพัฒนาการของจิตของเราดูอารมณ์ว่ามันเกิดอยู่กับอารมณ์อะไรมันเศร้าเราพิจารณาความเศร้าสิ ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่ามันเศร้าอยู่ได้นานไหม เราก็กำหนดดูรู้ว่ามันเศร้าเพราะอะไรมาจากไหน มูลเหตุแห่งความเศร้าเกิดจากอะไร เห็น เห็นความเศร้าเกิดขึ้นจากเห็นโครงกระดูกใช่ไหม หรือว่าเห็นความเศร้าเกิดขึ้นมาเกิดแก่เจ็บตายเราพิจารณาเห็นธรรมเช่นนี้ขึ้นเราจะรู้มูลเหตุว่าความเศร้าเกิดขึ้นจากจิตของเราเพราะอะไรเราก็ใช้อารมณ์เป็นสื่อพิจารณามากขึ้นมากขึ้นเห็นความไม่เที่ยง ของอารมณ์ แล้วจิตของเราก็มีสติแกร่กล้าขึ้นสามารถปฏิวัติจิตของนักปฏิบัติเนี่ยให้เห็นเป็นพระไตรลักษณ์ คือเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะพอเข้าใจนะโยมเนาะ คำถามข้อที่สาม กราบนมัสการพระอาจารย์ ด้วยความเคารพเจ้าค่ะโยมอยากดัง ดัก อะไรอยากดังอยากปัง มากๆเจ้าค่ะ เพื่อจะได้มีมีเงินมาเลี้ยงชีพอย่างสบายบ้างควรทำอย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์ช่วยแนะนำสูตรสำเร็จในการที่ทำวิธีให้เกิดดังปังนะ <laughs> Live สดขายของมีคนดูเพียงแค่สองสามคน เจ้าค่ะเศร้าจังขายของก็ไม่ได้เงินก็ไม่พอใช้ แต่มีความอยากนะ โยมอย่าไปอยากดังอยากปังเลยไอ้ความอยากเนี่ยเป็นตัณหาความทะยานอยากหรือเป็นความความมานะอย่างหนึ่งตราบใดเรายังมีความอยากอยู่เราจะหาความสุขไม่เจอหรอก นะในในในแง่มุมของการประพฤติปฏิบัติธรรมนะโยมตราบใดมีตัณหาทะยานอยากเราจะมีความทุกข์ทันทีเพราะเราอยากดังอยากปังใครก็ไม่มาดูเราเพราะเราสร้างคอนเทนต์ไม่ดีขายเสื้อผ้ามือสองนะยกเว้นว่ามีคนสงสาร ซึ่งอาตมาเคยดูข่าวเมื่อสองวันก่อนเขาบอกว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งขายของมือสองเนี่ย Live สดนะจนน้ำตาไหลไม่มีคนดูซื้อของก็ขายไม่ได้เลยแม้แต่เพียงบาทเดียว ลูกสาวก็เลยสงสารเอาโพสต์ของแม่ไปโพสต์ใน Twitter โพสต์ใน TikTok ว่าน่าสงสารแม่จังสาโพสต์ Live สดมีคนดู สองสาม คนไม่มีคนมาซื้อเลย ค่าอาหารค่าเงินค่าน้ำค่าไฟแทบไม่มีมีความสงสารคนไทยอบอ้อมอารีโยมก็มาดู Live สดกันเยอะมากขึ้นดังนั้นคือว่าเราอยากดังอยากปังเราต้องสร้างคอนเทนต์ให้ดีนี่เป็นเป็นเรื่องกระแสของการทำธุรกิจเรื่องทางโลกโยม ถ้าเกิดว่าเรื่องทางธรรมโยมดับความอยากเสีย ดับความอยากได้เมื่อไหร่เนี่ยความสุขจะเกิดขึ้นทันทีเลย ตราบใดยังมีความอยากอยู่ความสุขจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าตัณหาอุปาทานมันมามันมาบดบัง ทำให้เรานั้นมีแต่ความอยากพออยากมีได้เท่านี้ เราก็อยากได้เท่านั้นไปก็ได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวา จิตใจของเราไม่มีความเพียงพอหรอกดังนั้นเราจึงมีความพึงพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีอยู่ซึ่งอาตมาจะพูดเคยเขียนเป็นวลีเด็ดว่า จงพึงพอใจกับสิ่งที่ตนเองมี อย่าไปตามหาสิ่งที่ไม่มีจนสุขภาพร่างกายที่ดีๆนั้นหายไป นะโยมเรามีมีสิ่งหนึ่งที่ใดก็ให้มีความพึงพอใจเช่นนั้นเลย เราอยากดังอยากปังนะดังไปเพื่อ ท้ายที่สุดเราก็ต้องต้องดับไปนะไม่ว่าเราจะแก่เฒ่าโยมสังเกตนักนักร้องดังๆสมัยก่อนเนี่ยไมเคิลแจ็กสันใช่ไหมเป็นคนดังทะลุโลกโยมใครๆก็อยากดูใครก็ติดตามสมัยก่อนไม่ไม่มีสื่อโซเชียลมีเดียมากขนาดนี้ซึ่งสื่อทีวีเนี่ยออกรายการไมเคิลแจ็กสันต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์อย่างแพงมาก นะปัจจุบันก็มีคนนักนักนักร้องนักแสดงหลายคนที่มีความดังเป็นแบบเช่นนั้น โยมจะเห็นความเสื่อมของไหมความเสื่อมของกาลและเวลาไมเคิลแจ็กสันก็เสียชีวิตไปแล้วเห็นไหม เอลวิสเพรสลีย์นักร้องดังๆหรือว่าดาราดังๆมันอยู่ภายใต้อำนาจแห่งความเสื่อมหมดเลย เพราะว่าบางคนมีความดังดังรวยมากแต่ว่าไม่มีความสุขเลยก็มี เช่นวิทนีย์เอ่อวิทนีย์ฮูสตันหรือว่าเป็นอะไรนะ ชื่ออะไรนะ นักร้องแต่ว่าก็จำชื่อไม่ค่อยได้ซึ่งมีปัญหาชีวิตตอนสุดท้ายมา นับถือศาสนาพุทธที่ร้องเพลงดังๆนะโยม จำชื่อไม่ได้โยมนักร้องคนอเมริกันนะผิวเป็นคนผู้หญิงผิวสี จนมาศึกษาธรรมะเพราะว่ามีความทุกข์มาก พอมาเจอธรรมะของพระเจ้าเราปฏิบัติธรรมเลิกร้องเพลงนะภาวนาหาความสุขบอกว่าความสุขที่แท้จริงมัน inner inner peace โยมไม่ใช่ outside นะ คือความสุขภายในฉะนั้นเราอย่าไปอยากดังอยากปังตามคนอื่นก็เลยถ้าเราอยากดังแบบกระแสชาวโลกเพื่อต้องการทำมาหากินเราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ให้ดีนะ create อะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็สามารถดังได้แต่เกิดว่าในทางธรรม อย่าไปเลยดับความอยากเสีย <laughs> ดับความอยากได้ความสุขจะพอกพูนในใจของตนเองเราก็ไม่อยากวุ่งยุ่งวุ่นวายกับใครอยู่เพียงผู้เดียวเราก็มีความสุขเดินจงกรมนั่งสมาธิโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งสิ่งอื่นเลยไม่ต้องมีความอยากดังอยากปังอะไรทั้งสิ้นต้องการเป็น privacy เป็นชีวิตส่วนตัวไม่อยากให้ใครมองเห็นนี่คือเป็นทางธรรมนะที่ไหนมีความสงบสงัดปราศจากความทุกข์เราก็ทำสิ่งนั้นที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ ตามหลักที่พระเจ้าสอน นะพระยศบอกว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอแต่พระเจ้าทรงตรัสว่าที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ ที่นี่ไม่ขัดข้องหนอนะ โปรดพระยศตอนช่วงนั้นนะพอเข้าใจนะโยมนะคำถามข้อที่สี่ การนมัสการพระอาจารย์ตามธรรมชาติของจิตมันย่อมคิดไปตามเรื่องราวต่างๆในการปฏิบัติธรรมไม่ได้มุ่งหวังเพื่อที่จะหยุดหยุดความคิด แต่ให้ตามรู้ดูความคิดดูผัสสะอารมณ์แบบนี้ใช่ไหมครับท่านพระอาจารย์ที่ ผมขยายความที่ท่านท่านพระอาจารย์ได้พูดมาทุกวันถูกต้องและโยม เพราะว่าการดูรู้ความคิดเนี่ยนึกปรุงแต่งเราดูดูรู้เฉยๆ ถ้าเราไปบังคับจิตมันไม่ให้มันนึกมันคิดไม่ให้มันปรุงแต่งก็เป็นการแทรกแซงอารมณ์ นั้นเมื่อเรามีความแทรกแซงอารมณ์ก็เกิดอาการดิ้นรนเกิดอาการบีบคั้น เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันตายตายเฉพาะสังขารร่างกายเปรียบเสมือนโยมเปลี่ยนเสื้อผ้าเอง นะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า นายกรัฐมนตรียุบสภาประเทศใดก็ตามประเทศอังกฤษเนี่ยสมมติบริสจอนสันยุบสภา แล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะแต่ว่าก็ บางทีก็ได้ได้รัฐบาลเดิมนะ reshuffle หรือว่าอย่างเช่นประเทศไทยโยม เปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะชื่อใหม่แต่ว่า ภายใต้พรรคใหม่หมดเลยแต่ว่ารัฐสสเป็นเป็นคนเดิม มันก็เหมือนกันนะโยมลักษณะคล้ายๆกันจิตของเราคิดนึกปรุงแต่งอย่างไรเรียกว่าจิตของเรามันไม่เคยตาย มีคติคิดอย่างไรก็จะไปเกิดในคติอย่างนั้นพระเจ้ายังบอกว่า เราต้องมาเปลี่ยนจิตของเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิ คือปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอนปฏิบัติตามองค์มรรค ถ้าเราเริ่มต้นองค์มรรคแรกที่ถูกเป็นสัมมาทิฏฐิต่อไปก็สัมมาสังกัปโปดำริออกจากกามมคุณต่างๆละจากความยึดมั่นนะ เราก็จะเห็นความปฏิบัติที่ถูกต้อง นะสำรวมกายสำรวมวาจาของเรามากขึ้นสุดท้ายไปนู่นเนี่ยโยมเป็นสัมมาสติเป็นสัมมาสมาธิรวมทั้งหมดก็คือว่ามีศีลสมาธิปัญญาสามองค์ประกอบพร้อมกัน แค่นั้นเอง ในการพูดปฏิบัติธรรมก็มีเช่นนั้นเองธรรมชาติของจิตโยมบอกว่าตามดูรู้เรื่องราวเราไม่บังคับจิตถูกต้องแล้ว แล้วจิตมันจะน้อมกลับมาอยู่มองเห็นร่างกายมันไปไม่ไกลหรอกโยม เราตามดูรู้ปุ๊บมันก็คือละเองละจนเกิดความสงบจะเกิดเป็นความว่างทำให้มากขึ้นมากขึ้นต่อไปเสียงกระทบหูเนี่ยลิ้นได้รสอาหารเราสามารถเกิดดับเห็นจิตของเราเกิดดับอยู่ตลอดเวลา คนที่จะเห็นจิตเกิดดับต้องมีความเพียร ต้องมีสติอย่างมาก ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปมีไม่ได้มาพุทธมามามาประพฤติมาปฏิบัติธรรม อยากเห็นจิตของเราเกิดดับเนี่ยมันจะมองไม่เห็นหรอกเป็นแค่เพียงความสมมุติ จิตของเราน้อมรับอารมณ์นี้มันมาจึงเกิดเป็นอารมณ์นะ จิตของเราน้อมรับเอาสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์เราจึงมีความทุกข์ นะถ้าเราไม่รับไม่น้อมรับเอามาเห็น ไม่สนใจสิ่งนั้นหรือว่าสนใจแต่ว่าไม่น้อมเข้ามาในใจ เราก็จะไม่ทุกข์เลยนะเห็นความเกิดดับของใจของเราเป็นชนิดมากขึ้นมากขึ้นต่อไปปัญญาจะแยกแยะออกนะมีปัญญารู้แจ้งเข้าถึงธรรม รู้แจ้งในรอบกองสังขารของตนเองมองเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ซึ่งปรากฏเกิดขึ้นอย่างชัดเจนต่อไปโยมถอยหลังไม่ได้แล้ว เดินหน้าอย่างเดียวเพราะมีความทุกข์เห็นการเกิดการแก่การเจ็บการตาย มันทุกข์มากนะทรัพย์สมบัติเงินทองที่เราสะสมไว้เนี่ย เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยเก็บไว้ให้ลูกให้หลานไปเพื่อคนอื่นทั้งหมดเลย เราก็จะเปลี่ยนแปลง สินทรัพย์เป็นบุญแล้วที่ไหนมีบุญมากเราสมควรให้ที่นั้นมีที่ปฏิบัติธรรมสามารถให้คนนั้นมองเห็นจิตใจของตนเองหรือว่าสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์พี่น้องสงเคราะห์คนที่เจ็บไข้ได้ป่วย เราก็มักจะบริจาคทานให้แล้วไม่ต้องหวังผลตอบแทนว่าท่านจะทำดีต่อเราหรือว่าเราเอ่อเขาจะทำดีต่อเรา ให้แล้วก็จบกันไปบุญกุศลจบไปแล้วนะ คำถามข้อที่ห้า ขอสอบถามนะครับท่านพระอาจารย์เวลานั่งสมาธิจนสงบแล้ว มันรู้สึกปวดขามากๆเลย วางทับก็เจ็บปวดถึงกระดูกเลยนะครับ ต้องถอนออกจากสมาธิทุกครั้งไปจะผ่านตรงนี้ได้อย่างไรโยมนะถ้าเกิดมันปวดมากมันทุกข์ทรมานใจมีอาการบีบคั้นก็เปลี่ยนอิริยาบถได้โยม ตอนที่โยมเปลี่ยนว่ากระดูกมันจะหักนั่งสมาธิโยมลองดูว่ากระดูกมันจะหักเนี่ย มันปวดจากตรงไหน ใครเป็นผู้รับรู้ตัวนี้โยมก่อนที่จะเปลี่ยนอิริยาบถขอให้โยมกำหนดจิตดูสักนิดหนึ่งว่า เวทนาที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากทางไหน นะเกิดขึ้นทางกายและจิตของเราไปน้อมรับมาใช่ไหมตรงนี้เองโยมถ้าเราพิจารณาเราจะเห็นจิตของเราเกิดดับ ถ้าเรามองเห็นปุ๊บจิตของเราไม่รับ มันก็จะไม่ทุกข์หรอก สังขารร่างกายมันทุกข์ไม่ได้โยมทุกข์เพราะว่าจิตของเราไปน้อมรับเอามาโดยที่ไม่รู้ตัว เราไม่เชื่อเรื่องจิตออกจากร่างโยมเวลาหมอผ่าตัดสังเกตดิ เขาจะวางยาสลบเราเนี่ยเขาจะผ่าท้อง ตัดแขนทำอะไรก็ได้เราไม่รู้สึกไม่เจ็บปวดอะไรเพราะว่าจิตออกจาก ร่างของเราไปแล้วพอจิตกลับเข้ามารับมาเข้าร่างรับรู้อยู่โอ้มีอาการปวดเจ็บแขนเหลือเกินหมอผ่าตัดเจ็บท้องเหลือเกินหมอผ่าตัดหรือว่าเจ็บตรงไหนก็ตามที่หมอมีการอาการบาดแผลบาดเจ็บ ดังนั้น ถ้าเราไม่น้อมรับมัน มันก็ข้ามอารมณ์นั้นได้นะ คำถามข้อสุดท้ายมันค่อนข้างยาวโยมข้อที่หก กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ สอบถามถึงการปฏิบัตินะสมาธินะคะส่วนตัว ว่าตัวเองนั้นเวลานั่งสมาธิจะสงบนิ่งเร็วมากเหมือนรวมจิตได้เร็วนะคะ แต่พอรู้สึกเหมือนที่จะเข้าสมาธิแล้วเหมือนลมหายใจเริ่มหายไป ตัวเบาๆเหมือนเหมือนลอยหายไปกลัวทุกครั้งเลยเจ้าค่ะควรทำอย่างไร ซึ่งอาตมาเคยบอกแล้วไงว่า สำหรับคนที่ปฏิบัติอานาปานสติเนี่ยเป็นด่านแรกที่คนต้องเจอ เมื่อจิตของเราเคลิ้มเริ่มรวมนะถ้าไม่หลับไป มองกายไม่รู้เป็นอย่างไรใจไม่รู้คิดนึกอะไรก็หลับ ถ้าไม่หลับพอกายเริ่มรวมกายเบาจิตเบาลมหายใจหายไปตกใจกลัวตาย สะดุ้งผวากลับมาคว้าอารมณ์เหมือนเดิมนี่คือเป็นหลักด่านแรกเลย งั้นอย่าไปตกใจกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นโยมลมหายใจมันหายไปไม่ต้องกลัวตาย นะมันไม่ตายหรอกนะ กลัวจิตหายไปบ้างเดี๋ยวก็กลับมาเข้าไม่ได้เจ้าค่ะจิตลอยหายไปเมื่อ เหมือนเริ่มรู้สึกตัวแบบนี้จะเรียกว่าอาการของสมาธิทุกครั้งกลัวนะคะบางคนเห็นโน่นเห็นนี่แต่ว่าตัวโยมเองไม่เห็นอะไรเลยก็ถูกทางนะโยม แต่ว่าโยมเห็นร่างกายมันหายไปหรือว่าเห็นลมหายใจหมดไปแล้วก็เกิดความสะดุ้งเกิดความกลัวตกใจกลัวว่าจะจิตจะเข้าร่างไม่ได้ ไม่ต้องกลัวโยมมันไงมันก็ยังไม่ตายไม่มีใครนั่งสมาธิจิตออกจากร่างแล้วตายเลยหรอก มีไหมโยมเคยลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์หน้าหนึ่งหรือว่าออกข่าวสื่อโซเชียลโอ้ยญาติโยมคนนั้นนั่งสมาธิจิตออกจากร่างตายคาที่เลยไม่มีหรอก มีแต่ไปกินเหล้าเมายาทะเลาะเบาะแว้งกันเดินรถชนหรือว่าป่วยเป็นไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วทำอย่างหนึ่งอย่างไรจึงเสียชีวิตไปประสบอุบัติเหตุดังนั้นการนั่งสมาธิตายไม่มีใครออกข่าวเลย ดังนั้นโยมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเราเรายังไม่ตาย ขอเรามีความตั้งมั่นฝึกสติตื่นดูรู้ทำต่อไป มีความเพียรตั้งมั่นนะโยมเพราะเชื่อว่าพอจิตหายไปเนี่ยควรทำอย่างไร ตอนที่มันหายเนี่ยโยม มันไม่หายถ้ามันหายเราจะรู้ได้ยังไงใครเป็นผู้รับรู้ว่าจิตหายไป ลมหายใจหายไปใครเป็นผู้รู้ สังเกตดูว่าผู้รู้คือใครถ้าผู้รู้ไม่ใช่เราแล้วเราเป็นใครต่อไปตัวเราหายไปมีแต่ผู้รู้กูไม่มีเหมือนที่หลวงพ่อพุทธทาสพูด นะ พอจิตคิดนึกอะไรก็ให้ตามดูรู้ที่จิต จิตของเราคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งก็ตามเพ่งดูรู้เข้าไป นะเพ่งดูมากๆเข้าไปมีแต่ผู้รู้ตัวตนของเรานั้นหายไป นี่เรามาถูกทางนะ ทำอย่างไรให้เราลดตัวตนลดสักกายทิฏฐิตัวตนให้มากขึ้น เราทำให้มากเราสามารถทำได้นะ นั้นนั้นก็เห็นสมควรเก็บเวลานะโยมเนาะก็ ตอนนี้ก็ตอบปัญหาทั้งหมดหกคำถามก็เก้าโมงสิบนาที ญาติโยมมีใครถามเจริญพรโยมชนทิชาเจริญพรโยมนานะเจริญพรโยมมะลิโยมนิ่ม เจริญพรโยมชนทิพา โยมบอกว่าพระอาจารย์เจ้าคะพี่น้องที่เมืองไทยขอความช่วยเหลือตลอดเวลาแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยจะปฏิเสธแบบไหนดี อ่า ก็ต้องปฏิเสธตามที่เราสามารถปฏิเสธได้เขาไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อน ขอเงินเพราะว่าการที่เรามีความเมตตาแต่ว่าขาดปัญญาเนี่ย เราส่งเงินให้กับพี่น้องที่เมืองไทย อยู่เป็นประจำเลยเป็นการทำลายเขาเป็นการทำลายโดยตรงอยู่ไม่ใช่ทำลายโดยอ้อม เหมือนว่าคำสุภาษิตของคนอังกฤษบอกเราสามารถ จูงม้าไปที่ แม่น้ำได้ แต่เราไม่สามารถบังคับให้ม้าเนี่ย ดื่มน้ำได้ นะ เราจะเอาแบบนั้นหรือเปล่าโยมเราสามารถ ก็พาม้าไปที่ดื่มไปที่แม่น้ำแล้วเนี่ยให้เขาทำมาหากินเอง ดื่มน้ำกินเองไม่ใช่ว่าพออยากได้อะไรก็ส่งข้อความมาขอเงินเราพอได้ไปเขาก็ไปจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยเราทำงานแทบเป็นแทบตาย เก็บหอมรอมริบโยมฉะนั้นก็ต้องสอนให้เขานั้นสามารถยืนด้วยลำแข้งของตนเองเพราะในวันหนึ่งถ้าเกิดเราล้มหายตายจากเขาไปเขาจะอยู่ได้อย่างไร ดังนั้นการที่ เรานั้นส่งเงินดูแลผู้อื่นโดยที่ไม่ให้เขานั้นมีชีวิตโดยมีอะไรความเป็นอยู่ที่สามารถพึ่งตนเองได้ นั้นรอแบมืออุ้ยทุกข์เหลือเกินคนนู้นก่อทุกข์คนนี้ก่อทุกข์ขอเงินมาตลอดเลยเราก็ส่งให้สงสารเขาเป็นญาติพี่น้องของเราไม่มีบ้านซื้อบ้านให้ไม่มีรถก็ซื้อรถให้ผ่อนรถผ่อนรถหมดเสร็จก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าหมดไป iPhone สิบสาม ออกมาแล้วโหดีมากนะขอเงินอีกเราถ้าเรามีมีกำลังทรัพย์ทำให้เกิดความสุขเกิดความสบายใจไม่หวังผลตอบแทนก็ทำไป ถ้าเราทำให้เกิดความทุกข์ความโทษเราก็ไม่สมควรทำโยมก็บอกปฏิเสธไปว่าเราไม่ให้แล้ว เราก็ต้องมีครอบครัวดูแลดูแลสามีดูแลลูก ดูแลภรรยาที่ประเทศอังกฤษก็ส่งเท่าที่เราช่วยเหลือได้ เราช่วยเหลือไม่ได้จริงก็ต้องปล่อยวางโยมนั้นก็เป็นการปฏิเสธที่แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นคือว่ายังไงเขาก็เป็นญาติพี่น้องของเรา เจริญพรนะโยมนะเจริญพรโยมนนทิยาเจริญพร โยมปิ๊กนะเจริญพรโยมมารินีเจริญพรโยมจิ๊บเอเว่นนะ เจริญพรโยมอนัญอนัญญา ลีวิสนะ เจริญพรโยมรุ่งทิวาเจริญพร คุณครูโยมชมัยพรนะเจริญพรโยม เพนอรันเจริญพรโยมแก้วนะ เจริญพรโยมป้าวัน เจริญพรโยมวิสา เจริญพรโยมมาลีนะ โยมทองถามว่าโยมช่วยเหลือพี่น้องเป็นประจำเดือนละหลายๆหมื่นเจ้าค่ะ <laughs> แต่ในโยมคิดว่าต้องให้เขาพวกเขาช่วยเหลือตัวเองบ้างโยมพิจารณาว่าควรให้ หรือไม่ควรแต่โยมก็เห็นเขาอยู่ได้ อย่างไรก็น้อยลงดีแล้วโยมเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเขาได้ง่ายเกินไปโยมเขาก็ไม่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 ทำอะไรเลยเช่น มีโยมบางคนทุกข์มากมาหาอาตมาโยมบอกว่าพระอาจารย์ลูกโยมก็อายุจะห้าสิบปีแล้วนะ โยมส่งเขาตลอดมีลูกชายสองคน มีซึ่งไม่มีบ้านก็ซื้อบ้านให้ไม่มีเงินแต่งเมียก็แต่งเมียให้ไม่ทำงานเลยรอเงินจากแม่ แม่แม่เป็นอะไรโยมแม่เป็นผู้ให้อย่างเดียวรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยโยม เรารักลูกแต่ว่าการความรักของเราโดยที่ไม่มีปัญญาเป็นการทำลายเขาโดยเฉพาะเลยโดยตรงเลย ตอนอายุสามสิบห้าสิบโยมไม่มีงานทำโยมแล้วมีภรรยามีรถมีบ้านต้องผ่อนต้องส่งซึ่งแม่เนี่ยอายุเท่าไหร่แม่ก็ต้อง มีลูกชายอายุห้าสิบแม่ก็ต้องเจ็ดสิบแปดสิบแล้วไม่โยม ทำงานไม่ไหวแล้วโยมต่อไปเราจะผ่อนส่งไม่ไหวหรอกเพราะว่าเราต้องให้เขามีชีวิตความเป็นอยู่เป็นของเขาตัวเอง ให้เขาเป็นที่พึ่งสำหรับเขาตนเองเราไปช่วยเหลือตลอดไปเนี่ยเขาไม่สามารถทำมาหากินได้เลยเขาก็รอแม่ส่งเงินไปให้อยากได้อะไรก็ขอแม่ตลอดซึ่งมันไม่ถูกต้องโยมเป็นการทำลาย ชีวิตเขาโดยตรงไม่มีภูมิคุ้มกันเขาไม่สามารถที่จะมาหากินยืนด้วยลำแข้งของตนเองได้เลยก็ไม่ทำอะไรต่อไปก็ เราพอเราตักจากโลกนี้ไปเขาจะอยู่อย่างไร เขาจะทำมาหากินอย่างไรเพราะเขาไม่ช่วยเหลือตัวเองเลยดังนั้นก็เราต้องตัดใจโยมมีความสงสารมีความเมตตาถูกต้องแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราช่วยเขามากเกินไปมันก็เกินควรนะฮะ พอเข้าใจนะโยมเนาะ อันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลานะโยมนะก็ได้ ตอบปัญหาธรรมญาติโยมมาทั้งหมดหกคำถามด้วยกัน สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ได้โยมก็สามารถกลับไปปรับใช้ชีวิตประจำวันของเรา ขอให้ญาติโยมทุกคนที่รับชมรับฟังรายการตอบปัญหาธรรมมีความสุข มีความเจริญคิดสิ่งใดเป็นไปได้ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สำเร็จประโยชน์สำเร็จประโยชน์ด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร